สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราแรกไปดูสรุปข่าวเมื่อวานนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ สำนักงานสถิติแห่งสหภาพยุโรปนะครับ ก็ระบุว่าดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ของยูโรนะครับ ลดลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนจากเดิมนะครับ ที่เพิ่มขึ้นถึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคม นี้นักลงทุนนะครับก็กำลังวิเคราะห์นะครับว่าข้อมูลเงินเฟ้อล่าสุดนะจะส่งผลอย่างไรนะครับต่อการตัดสินใจด้านนโยบายการเงินของธนาคารกลางยุโรป ซึ่งปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนนะครับ ข้อมูลจาก เอส แอล เอส อี ดี นะครับบ่งชี้ว่าตลาดนะครับมีความเป็นไปได้สูงที่ อี ซี บี จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก สอง ครั้ง ครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในการประชุมนโยบายที่เหลืออีก สี่ ครั้งในปีนี้ และให้น้ำหนักนะครับ คาดการณ์ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้นะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับ ก็คุณเจอโรมพาเวลออกมาพูดนะครับ ช่วงประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ นี่เราไปดูกันนะว่าคุณเจอโรมพาเวลนะว่ายังไงบ้างนะครับ ก็นายเจอโรมพาเวลนะครับ ก็ประธานกลางสหรัฐนะครับ กล่าวแสดงความพอใจต่อความคืบหน้า เกี่ยวกับเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ระบุว่าเขายังคงต้องการเห็นความคืบหน้ามากขึ้นนะก่อนที่จะมีความมั่นใจเพียงพอในการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เขาบอกว่ามีความคืบหน้านะครับ เป็นอย่างมากในการที่ทำให้เงินเฟ้อนะครับกลับสู่เป้าหมาย โดยตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดและครั้งก่อนหน้าบ่งชี้ว่า ได้กลับสู่เส้นทางนะครับในการที่ทำให้เงินเฟ้อลดลงแล้ว แต่เราต้องการนะครับ มีความมั่นใจมากขึ้นว่าเงินเฟ้อเนี่ยกำลังปรับตัวลงสู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างยั่งยืน ก่อนที่เราจะเริ่มต้นกระบวนการในการผ่อนคลายทางนโยบายทางการเงินนะ หากเฟดเนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วเกินไปก็อาจจะทำลาย ผลงานที่ได้ทำมาตั้งแต่ตอนแรกนะ แต่ถ้าเกิดว่าปรับอัตราดอกเบี้ยช้าเกินไป สิ่งที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการ ฟื้นตัวนะครับ และก็การขยายตัวทางเศรษฐกิจ คุณพาเวลยังบอกอีกว่าจะไม่พูดถึงกำหนดวันที่เฉพาะเจาะจงแน่นอนในการลดดอกเบี้ยในวันนี้นะครับ ก็ เป็นท่าทีนะครับของคุณเจอโรมพาเวลนะที่ได้พูดเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนข่าวสามทุ่มที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการประกาศตำแหน่งว่างงานนะครับ ที่ อ๋อตำแหน่งว่างงานที่เปิดขึ้นใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่าตำแหน่งงานที่เปิดรับนะครับ มากขึ้นนะกว่าคาดการณ์ก็ทำให้ดอลลาร์นะครับ มีการแข็งค่าขึ้นเมื่อคืนนี้นะ ก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเมื่อคืนนี้กว่า หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ มีผลกระทบเมื่อคืนนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปดู ราคาทองคำกันสักนิดหนึ่งนะครับ ทองคำก็ปิดลบวันนี้นะครับหลังจากที่นักลงทุนนะซึมซับการแสดงความคิดเห็นของนายเจอโรมพาวเวลนะประธานกลางสหรัฐนะครับขณะเดียวกันนะครับนักลงทุนก็ยังจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคนอกภาคการเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์นี้นะครับอย่างใกล้ชิด เพื่อประเมินแนวโน้มว่าเฟดเนี่ย จะลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยยังไซด์เวย์อยู่นะครับยังไม่ไปไหนเลยนะคาดว่าอาจจะรอประกาศข่าวในวันนี้นะครับช่วงประมาณทุ่มสิบห้านะก็เป็นประกาศ ADP Non-farm นะครับแต่คิดว่าอาจจะยังไม่หลุดกรอบราคานะทางใดทางหนึ่งนะคาดว่าอาจจะ ไซด์เวย์ไปจนถึงวันศุกร์เลยก็ได้นะครับทีนี้ในทางเชิงเทคนิคนะครับ ยังมองว่ากรอบราคาด้านล่างช่วง demand บริเวณ สองพันสามร้อยสิบเจ็ด จนถึงประมาณ สองพันสามร้อยสิบสอง นะครับอันเนี้ยก็เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยยังไม่หลุดโซนนี้ลงไปนะครับก็มีโอกาสที่เราจะเข้าช้อนในฝั่ง buy กลับขึ้นไปที่บริเวณ สองพันสามร้อย สี่สิบ นะจนถึงประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย หลุดลงนะครับต่ำกว่า สองพันสามร้อยสิบสอง ลงมาได้นะครับอาจจะลงไป test ที่ demand zone เดิมนะคือบริเวณ สองพันสามร้อยสอง จนถึงประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ หก นะครับ ถัดมานะครับก็ไปดูที่ราคาน้ำมันดิบ WTI กันนะครับวันนี้ก็ปิดลบ ห้าสิบเจ็ด เซนต์นะครับซึ่งในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับราคาก็พุ่งขึ้นแตะที่ระดับ แปดสิบสี่จุดสามแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนนะครับกังวลว่าอิทธิพลของพายุเฮอริเคนเบริลจะส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำมันนอกชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่อุปสงค์เชื้อเพลิงสำหรับการขับขี่ยานยนต์ในสหรัฐนะครับกำลังปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แต่ราคาน้ำมันนะก็อ่อนแรงลงหลังจากศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐนะครับก็ระบุว่าพายุเฮอริเคนเนี่ย ซึ่งเป็นพายุที่มีความอันตรายนะครับในระดับที่ห้า ได้เคลื่อนตัวผ่านทะเลแคริบเบียนและคาดว่าเฮอริเคนลูกนี้นะครับจะอ่อนกำลังลงจนกลายเป็นพายุโซนร้อนเมื่อ เข้าตัวเอ่อเคลื่อนตัวสู่อ่าวเม็กซิโกในช่วงปลายสัปดาห์นี้ นักลงทุนนะครับยังคลายความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของพายุเฮอริเคนเบริลโดยเชื่อว่าเฮอริเคนลูกนี้นะครับจะไม่ทำให้มีการปิดสายการผลิตน้ำมันนอกชายฝั่งครั้งใหญ่ และจะมีผลกระทบน้อยมากนะครับ ต่อแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ ก็ทำให้ราคาขึ้นไปทดสอบด้านบนแล้วก็ร่วงลงมา ครับ ทีนี้ในทางเทคนิคก็คือเราจะมองว่าเป็นการทดสอบแนวต้านที่บริเวณ แปดสิบสามจุดสามเจ็ด จนถึง แปดสิบสี่จุดหนึ่งห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามเทคนิคนะครับ ทีนี้จุดที่เราจะโฟกัสนะครับ ก็อาจจะบริเวณแถวแถว แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด นะครับ จนถึงประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดสามห้า ในจุดนี้เป็นโซน demand ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่จุดสำคัญจริงๆก็จะเป็นแนวรับที่ แปดสิบจุดสามเจ็ด จนถึงประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนแนวรับแนวต้านในกรอบปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาทะลุกรอบ แปดสิบสี่จุดหนึ่งห้า ขึ้นไปได้ก็จะเคลื่อนตัวไปที่บริเวณ แปดสิบหกจุดเก้าแปด ครับ ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่ดัชนี Dowjones กันสักนิดหนึ่งนะครับ ดัชนี Dowjones วันนี้ก็ปิดบวกนะครับ เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสามสาม จุด หรือว่า ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ โดยตลาดนะครับยังคงได้ปัจจัยหนุนจาก หุ้นบริษัทเทคโนโลยีที่มีทุนจดทะเบียนสูงนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ วอลลุ่มการซื้อขายยังเบาบางนะครับ ก่อนที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กจะปิดทำการในวันพรุ่งนี้นะ เนื่องในวันชาติสหรัฐนะครับ ขณะที่นักลงทุนยังจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงาน ภาคนอกการเกษตรในวันศุกร์นี้นะ เพื่อประเมินแนวโน้มว่า เฟดเนี่ยจะ มีท่าทีต่อดอกเบี้ยอย่างไรนะครับ ที่ในทางเชิงเทคนิคแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพักตัวเหมือนทองคำเลยนะครับ ทีนี้ราคาเนี่ยยังไม่ตัดสินใจเลือกทางใดๆนะ แนวรับยังให้ที่คงเดิมที่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงประมาณ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้ก็จะเป็นกรอบ demand zone เดิมนะครับ ถ้าเกิดว่า ราคายังไม่ทำลายโซนนี้ลงไป ก็ยังมองว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นไปแล้วนะ แต่ว่าไม่ผ่าน สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นกรอบ supply เช่นเดียวกันนะ ถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ไปดูข่าวตามตารางกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะช่วงหนึ่งทุ่มสิบห้านะครับจะมีประกาศตัวเลข ADP Non-farm แล้วก็ช่วงทุ่มครึ่งนะก็จะเป็นการประกาศ ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับ จากการที่คาดการณ์ของตัวเลขเราจะเห็นว่า ตัวเลขนะครับคาดการณ์ว่าจะดีกว่าครั้งก่อนนะครับในการจ้างงาน ส่วนยื่นว่างงานนะอาจจะแย่ลงเล็กน้อยนะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบมากมายนะครับสำหรับตัวเลขตัวนี้นะเพราะว่าถ้าตัวเลข ออกมานะครับ ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็แสดงว่าไม่ดีนะครับจะส่งผลลบกับดอลลาร์นะครับแต่ถ้าตัวนี้นะเป็นตัวเลขที่มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เค ขึ้นไปอย่างเช่น สองร้อย เค นะครับก็มีโอกาสที่ดอลลาร์จะแข็งค่านะครับ ส่วนตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะครับก็คาดการณ์ว่าจะออกมาดีนะครับส่วน ตัวสามทุ่มนะครับ จาก ไอ เอส เอ็ม เนี่ยก็คาดว่าจะแย่ลงกว่าครั้งก่อนเล็กน้อย นะนี่ก็ต้องดูตัวเลขในภาพรวมครับว่าออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ในตอนตีหนึ่งนะครับคืนนี้นะก็คือเช้าเข้าเช้าวันพฤหัสนะครับจะมี นโยบายการประชุม นะครับของเฟดนะครับ อ๋อของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับแล้วก็ให้ระวังความผันผวนในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะ โอเคนะครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ